เพลียเลยนะ เอฟ ซี ตื่นเช้า นัยโพธิสวัสดีครับนะฮะฝนตกนะพี่น้องเอ้ย โอ้วันนี้ตื่นสายนะ เอฟ ซี เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกเนาะ ตื่นสายเพราะเมื่อคืนนอนดึกนะ เอฟ ซี จีจี ไหน ไหนนั่นผ้านั่นผ้านั่นผ้าข้ามานั่นน่ะ นั่นน่ะเออข้ามา ไหนมาโอ้ หมาละเนี่ย ไหนมาดู มันเป็นยังไง ไหนมาดูสิ จีจี จุด ดุดดี ดุด จุดดี จีจี จีจี โอ้ฝนตกดีมากเลย เอฟ ซี ทั้งคืนเลย เมื่อคืนได้ยินเสียงกบร้อง สามตัวนี่แหละ เอฟ ซี อยู่ตรงหลังบ้าน นี่
พี่นะอะไรนะมาเลย
จีจี จุด
แต่ภาพมั่วเด้อ
กบร้องเมื่อคืนโอ้โห ออกไปเดินออกไปปุ๊บมันหยุดร้อง เดินออกไปปุ๊บมันหยุดร้องโอ้ไม่ได้กินกบเลยพี่น้อง นี่นะฝนตกแต่เช้านะ เอฟ ซี จอดรถตากฝนหนึ่งวัน เหนื่อย เอาเข้าไปอ่าจอดไม่ได้นะพี่น้องมันเพลียซะก่อน อืมบรรยากาศนะพี่น้องเอ้ย <coughs> อืมอืม ฝนก็ตกแต่เช้านะ เอฟ ซี อืม ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น ต้นมงต้นไม้เริ่มแบบ เริ่มแบบเปล่งปลั่งแล้วนะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะไปขุด วันนี้ถ้ามีเวลานะ เดี๋ยวจะลงไปขุดอันพวก ต้นตะขบพวกอะไรขึ้นมาปลูกนะ เอฟ ซี ว่ารู้สึกว่าฝนจะตกแล้วแล้วก็ไปหาซื้อพันไม้มาปลูก ตาม ตามที่เขาแนะนำว่าให้ปลูกฤดูฝน นะครับ เดี๋ยวไปหาซื้อพวกพันไม้พวกอะไรมาปลูกแถวๆนี้นะผมจะปลูกเพื่อให้มันมีร่มเงา นะไม่ไม่ได้จะปล่อยโล่งขนาดนี้นะ เอฟ ซี จะปลูกให้เวลา เวลาเรานั่งเล่นหรือว่าผูกเปลนอนนะ เอฟ ซี ผมจะปลูกแถวๆนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวก็ ผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนเดี๋ยวไปเยี่ยมดูแม่ใน เอฟ ซี อาการแม่เป็นไงบ้างเนาะนะดีขึ้นหรือเปล่านะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปดูนะฮะ โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ